วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม มุงกาคอมเสจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางกังเกิงบ่เลิงอยู่กูวางสมยังโอรังคาธาตุโยพสุขโตปุโยยิงประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พะลืนท่วมการญาณสัมโพธิญาพระสมทีสกาพระสัพพยุตตยาถวยคุ้มค่าจังพร้อมใส่เพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไม่น้อมขาบยอ วายขอได้เพิงเข้าถึงพระนีลพานขอสัพพยานมาเป็นจังหวาทชัดทชัยยาไสซองให้มงสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปีนปันผู้แนวสิ่งอันสันยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจังมิ่งไม้ทอบถวายโย